สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ก้อย
สวัสดีค่ะน้องบู้ก็ สำหรับ GFC เนี่ยพี่อัปเดตข้อมูลกับทางบริษัทละกันเนาะเพราะว่าในหลังจากที่งบ quarter 1ออกมาแล้วเนี่ยโดยทิศทางของตัว ราคาหุ้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่หุ้นที่เกี่ยวกับ IVF เองเนี่ยดูเหมือนจะแผ่วลงนะคะซึ่งพี่สรุปเป็น3ประเด็นละกันจากที่มีการอัปเดตข้อมูลก็คือจะมีเรื่องเกี่ยวกับข่าวของจีนนะคะก็คือมีเซี่ยงไฮ้เนี่ยเขาออกมา
ครับ
ประกาศในแง่ของตัวนโยบายที่จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของตัว IVF แล้วก็เขามีการเพิ่ม เข้ามาอยู่ใน ประกันสุขภาพขั้นพื้นฐานนะคะก็คือมองเป็นเหมือนคล้ายๆรัฐสวัสดิการบ้านเราเนี่ยแล้วก็ที่เมืองเซี่ยงไฮ้เองเขาจะมี
ครับ
implement ตัวมาตรการนโยบายอันนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นมิถุนายนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ซึ่งนโยบายอันนี้เนี่ยถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมืองจีนประเทศจีนเองเนี่ยมีบางเมืองที่เขาเริ่มนโยบายนี้มาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ปักกิ่ง
ครับ
หรือว่าที่อีกประมาณสัก 2-3 เมืองที่มีการประกาศนโยบายนี้มาเนี่ย วัตถุประสงค์ของเขาเองเนี่ยเขาต้องการที่จะลดภาระในแง่ของค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งนะคะให้กับคนที่ต้องการมีบุตรกับ เรื่องของการส่งเสริมให้มี บุตรเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามานะเนื่องจากว่าต้องบอกว่าอัตราการเกิดในภาพรวมของหลายๆประเทศเองเนี่ยถือว่าอยู่ในขั้นที่ค่อนข้างเป็น วาระแห่งชาติละกันนะคะ
ครับ
ไทยก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะจากที่พี่มีการสอบถามไปที่ทางบริษัทเองเนี่ยก็ยังคงยืนยันในมุมมองนั้นนะคะว่าผลกระทบถือว่าค่อนข้างจำกัดเพราะว่าหนึ่งก็คือลูกค้าคนละกลุ่มกันนะคะกลุ่มของลูกค้าจีนที่บินเข้ามาทำ IVF ในไทยโดยภาพรวมจะเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงแล้วก็เขาไม่ได้ต้องการรอคิวในแง่ของการรับรักษาพยาบาล
ครับ
หรือการใช้บริการกับโรงพยาบาลรัฐนะคะอันเนี้ยพี่เลยมองว่าผลกระทบค่อนข้างจำกัดละมันอาจจะเป็น sentiment ลบละแต่ว่าในเชิงของ impact ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยพี่ให้น้ำหนักว่าความเสี่ยงน้อย เรื่องที่2จะเป็นเรื่อง traffic นะคะ ก็โดยภาพของ traffic quarter 2เนี่ยมันแผ่วลงจาก quarter 1แน่นอนตามปัจจัยฤดูกาลนะคะโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่แถวๆประมาณ 70-80 เคสต่อเดือนนะคะถ้าเทียบกับ quarter 1เนี่ยอยู่เฉลี่ยประมาณ 90-100 เคสต่อเดือนถ้าดูภาพ year on year ยังคงเป็นการเติบโตได้นะคะ ส่วนประเด็นที่3จะเป็นเรื่องของการขยายสาขายังคงเป็นไปตามแผนนะคะปีนี้ในช่วงต้น
ครับ
quarter 3เนี่ยเราจะเห็น2สาขาที่จะเปิดก็คือพระราม9กับอุบลนะคะอุบลเนี่ยจะเป็นการร่วมกับแพทย์ ที่เขามีฐานลูกค้าแล้วก็มีคลินิกอยู่แล้วนะคะของ GFC ไปเปิดที่อุบลเนี่ยก็เข้าไปถือประมาณ
ครับ
60% ซึ่งต้องบอกว่าสาขาอุบลเนี่ยเขา aim target ที่จะมีลูกค้าต่างชาติบางส่วนจากลาวกับกัมพูชานะคะส่วนพระราม9เนี่ยก็จะเป็นการขยายทั้งตลาดคนไทยแล้วก็ต่างชาติโดยเฉพาะ การทำตลาดร่วมกับเอเจนซี่ซึ่งน่าจะ refer ลูกค้าจีนเข้ามาได้ในช่วง quarter 3เป็นต้นไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายปีนี้เองผู้บริหารยังคงไว้ตามเดิมนะคะรายได้เป้าหมายของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ480ล้านแล้วก็ในส่วนของสัดส่วนต่างชาติที่มองว่าปีนี้น่าจะเริ่มเข้ามามีนัยยะจากปัจจุบันที่น้อยกว่า 5% เนี่ยปีนี้เขาตั้งเป้าสัดส่วนต่างชาติเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆประมาณสัก 20% ก็จะเห็นการ ramp up ค่อนข้างสูงนะคะถ้าเทียบกับฐานที่ต่ำโดยภาพรวมเนี่ยพี่ยังคงมองบวกนะต่อปัจจัยพื้นฐานของ GFC ในเชิงของผลการดำเนินงานแล้วก็เป้าหมายเนี่ยถือว่ายังคงสอดคล้องกับที่ประมาณการเรานะคะแล้วก็โอกาสในการเติบโตเนี่ยถือว่ายังมี room ในการเติบโตตามตลาดของ IVF อยู่ Catalyst สำหรับตัว IVF เองเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ที่เรื่องการปลดล็อกกฎหมายอุ้มบุญนะคะอันเนี้ยน่าจะเป็นตัวช่วยผลักดันการเติบโตของตลาดได้อีกประเด็นหนึ่งนะคะ
ครับ
ส่วน Outlook ใน quarter 2เนี่ยการแผ่วลงของกำไรเมื่อเทียบกับ quarter 1เนี่ยอันเนี้ยพี่ว่ายังคงเป็นไปตามฤดูกาลแล้วก็ไม่ได้มีประเด็น concern อะไรต่อ downside ของทั้งปีนะคะก็ยังคงมองว่าครึ่งหลังจะดีกว่าครึ่งแรกนะคะ แล้วก็ Q4 เนี่ยให้น้ำหนักว่าน่าจะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดของปีนี้นะคะทั้งปียังคงคาดกำไรอยู่ที่105ล้านโตประมาณสัก 35% นะคะ Target Price คือ 12.50 บาทนะคะแล้วก็คำแนะนำยังคงเป็นคำแนะนำ Buy สำหรับตัว GFC
ครับตอนนี้ก็เป็นข้อสรุปสำหรับ GFC นะผมคิดว่าโดยรวมๆก็ถือเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ยังอยู่ใน Mega Trend แต่ในเชิงกลยุทธ์ผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าไอ้ภาพที่มัน soft ลงไตรมาส2อ่ะเป็น seasonal ที่ตลาดเนี่ยคาดหวังไว้หรือยังนะครับก็ระยะสั้นก็ผมคิดว่าอาจจะดูหุ้นให้ย่อๆหน่อยแล้วค่อยกลับเข้าลงทุนก็ได้นะครับอันนี้เป็นจุดที่ผมช่วยเสริมให้